ภูเก็ตกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางสื่อสารระดับโลกเมื่อกรมประชาสัมพันธ์ก้าวขึ้นเป็นเจ้าภาพ เอ ไอ บี ดี จี ซี สองพันยี่สิบห้า ต้อนรับสื่อยักษ์ใหญ่จากทุกทวีปมารวมพลังบนผืนแผ่นดินไทยเชื่อมสายสัมพันธ์เก่าสร้างเครือข่ายใหม่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นตอกย้ำบทบาทไทยในเวทีโลกภายใต้ธงนำของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งเมื่อเอ่ยถึงการเดินทางของสื่อมวลชนระดับโลกสู่ประเทศไทยหลายคนก็อาจจะคิดหวังว่าอยากจะทำข่าวหรือว่าผลิตสารคดีแต่ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาเรียกว่าจะก้าวขึ้นเป็นเวทีสำคัญที่สายตาทั่วโลกจับจ้องนะคะกับการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ ยี่สิบสาม ของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิก ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะสมาชิกสามัญได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ และ เอ ไอ บี ดี เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ถือกำเนิดขึ้นภายใต้การสนับสนุนของยูเนสโก มีพันธกิจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพด้านการเผยแพร่ แพร่ภาพและกระจายเสียงของประเทศสมาชิกในภูมิภาคผ่านการอบรมการประชุมและการแลกเปลี่ยนความรู้โดยมีสมาชิกกว่า แปดสิบเจ็ด องค์กรจาก สี่สิบสอง ประเทศและเขตแดนร่วมมือกันเสริมสร้างพลังแห่งการสื่อสารมวลชน ในครั้งนี้ค่ะกรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เสมือนเป็นเจ้าภาพผู้เปิดประตูต้อนรับพันธมิตรจากทั่วโลกค่ะ ตั้งแต่สำนักข่าวซินหัวนะคะและ People Daily จากจีนที่มีความร่วมมือกันแน่นแฟ้นต่อเนื่องไปจนถึงบริษัทวิทยุโทรทัศน์แห่งตุรกีและสำนักข่าวทาสจากรัสเซียที่กรมประชาสัมพันธ์ได้ปูรากฐานความสัมพันธ์ไว้ก่อนหน้าการกลับมาพบกันบนไทยครั้งนี้ค่ะที่ไทยนะคะจึงเป็นโอกาสทองในการต่อยอดและขยายความร่วมมือให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและโดดเด่นไม่แพ้กันก็คือการเข้าร่วม บี บี ซี สื่อระดับโลกจากสหราชอาณาจักรซึ่งในงาน Media Showcase ซึ่งจะช่วยยกระดับการประชุมสู่ความเป็นสากลอย่างแท้จริงพร้อมทั้งประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยโดยกรมประชาสัมพันธ์ก็คือศูนย์กลางแห่งการเชื่อมโยงเครือข่ายสื่อระดับนานาชาติดังนั้นการเดินทางสู่ภูเก็ตของเหล่าสื่อมวลชนชั้นนำนะคะไม่ได้เป็นเพียงแกนเข้าร่วมประชุมแต่ก็คือการสานสัมพันธ์เก่าสร้างสายใยใหม่และร่วมกันปักหมุดอนาคตเครือข่ายสื่อสารมวลชนโลกให้แข็งแกร่งและยั่งยืนภายใต้บริบทเจ้าภาพผู้ทรงเกียรติอย่างกรมประชาสัมพันธ์